นายอุตตม สาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กถึงการลงพื้นที่ภาคอีสาน 4 จังหวัดเป็นครั้งแรกของคณะผู้บริหารพรรคซึ่งเริ่มจากจังหวัดหนองบัวลำภู สกลนคร มุกดาหาร และอุบลราชธานีในระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ นอกจากเพื่อนำเสนอแนวคิดแนวนโยบายของพรรคต่อพี่น้องประชาชนแล้วพรรคยังได้เปิดตัวแนะนำผู้แสดงเจตจำนง ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสในนามพรรคและที่สำคัญที่สุดคือตั้งใจไปรับฟังปัญหาและแนวทางการพัฒนาพื้นที่จากคนในพื้นที่โดยตรงเพื่อนำข้อมูลที่ได้กลับมาจัดทำเป็นนโยบายดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในภาคอีสานต่อไปโดยในการลงพื้นที่ครั้งนี้พบว่าประเด็นปัญหาหนี้สินเกษตรกรเป็นเรื่องที่พูดถึงมากที่สุดแม้หลายสิบปีที่ผ่านมาฝ่ายการเมืองได้หยิบยกขึ้นมาพูดหาเสียงทุกครั้ง แต่มาจนถึงทุกวันนี้ปัญหาหนี้สินไม่ได้ทุเลาเบาบางลงแต่กลับหนักหน่วงขึ้นเพราะสถานการณ์โควิดที่กระทบกับการหารายได้และค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นจากราคาสินค้าต่างๆที่กำลังขยับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้เกษตรกรชักหน้าไม่ถึงหลังจึงต้องกู้หนี้ยืมสินเพิ่มผมเชื่อว่าปัญหาหนี้สินไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการพักชำระหนี้ให้เกษตรกรแค่ปี 2 ปีเพราะในที่สุดแล้วหนี้สินเหล่านั้นก็กลับมาใหม่อยู่ดีแต่เราต้องแก้ ด้วยการสร้างโอกาสในการหารายได้เพิ่ม ให้เกษตรกรควบคู่ไปกับการปรับโครงสร้างหนี้ให้ยืดระยะเวลาออกไปอย่างเหมาะสมสอดคล้องกับความสามารถในการหารายได้ที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้เกษตรกรมีโอกาสตั้งหลักใหม่ได้อย่างแท้จริงหลุดพ้นจากวงจรการเป็นหนี้สินแบบเดิมๆนายอุตตมะกล่าวว่าสำคัญที่สุดการแก้ปัญหาหนี้สินต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งตัวเกษตรกรเองและชุมชนท้องถิ่นที่ต้องมีบทบาทร่วมคิดร่วมแก้ไขขณะเดียวกันรัฐบาลก็สมควรขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยเสนอยกระดับการแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกรเป็นวาระแห่งชาติเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงเกษตรคลัง พาณิชย์การท่องเที่ยวได้หารือออกมาตรการที่สอดรับระหว่างกันภายใต้นโยบายของรัฐบาลเพื่อสามารถดำเนินการได้มีประสิทธิภาพครบ ทั้งการแก้หนี้และการสร้างรายได้เพิ่ม รัฐบาลต้องช่วยให้เกษตรกรมีโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้เช่นการทำเกษตรแบบผสมผสานและการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนรวมถึงการผลิตสินค้าชุมชนโดยการตลาดเป็นตัวนำก็จะเป็นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่เริ่มจากความแข็งแกร่งภายในของเราเองสุดท้ายก็จะทำให้เศรษฐกิจประเทศเข้มแข็งและยั่งยืน